กุ้งจ้า ผัดกะเพรากุ้ง กุ้งตัวเบ้อเร่อเลย นี่จ้าพี่น้องมาจ้า เพิ่งทำเสร็จนะจ๊ะเนาะ ไข่ดาว มามาจ้าพี่น้อง อุ้ยจานบักใหญ่ไหมพี่น้อง มีหมึกด้วยจ้า แล้วก็มีหอยจ้อ หมึกอย่างก็พี่น้องบ้านเฮาห้อง มาจ้ามาจ้าพี่น้องมาจ้า นี่ค่ะกะเพรา ซื้อมาเป็นแบบสำเร็จเลยจ้ะ มาจ้ะเนาะ พี่น้องได้ยังกินเนาะมื้อนี้เนาะ มาเด้อมาเด้อ พ่อหน้าก็แม่นหิวนะ ผักก็มี ถั่วลันเตาแล้วก็ถั่ว ถั่วเดนมาร์กจ้ะ ผัดใส่เนาะค่ะเนาะ ผัดใส่กับกะเพราจ้ะ อืม แซ่บเด้อจ้า แซ่บบ่หรือหิวน้อง อืม ไข่ดาว ไข่ดาวน้อยหนึ่งพี่น้อง ทอดหลายมันสิกินเบิดหลายเนาะพี่น้อง เป็นไงจ้าพี่น้อง ลมบ่พี่น้องอยู่เดนมาร์กลมจ้ะ ลม อากาศวันละห้าฤดู ค่ำมาแดด แดดพี่น้อง เฮ็ดงานมาค่ำคุมื้อพี่น้องเอ้ย กินข้าวค่ำคุมื้อจ้ะ กุ้งก็ตัวใหญ่ๆ กินข้าวค่ำคุมื้อพี่น้องเอ้ย มันหิวเนาะพี่น้องเฮ็ดจั่งใดก็ต้องกินเนาะ เพื่อฮอดบ้านก็ห้าโมงหกโมงแล้วจ้ะ เพื่อสิมาเฮ็ดกับข้าวอยู่เนาะ ถ้าเป็นบ้านเฮาเนาะทางไปซื้อเอาเนาะตามตลาด อยู่นี่ไปซื้อไสล่ะพี่น้อง กุ้งกับโพดโพตัวใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อพี่น้องแซ่บแซ่บ อืม ของแท้เนาะพี่น้องหิวเนาะ ข้าวจานบักใหญ่ก็เบิด เดี๋ยวนี้เริ่มกินข้าวเก่งจ้ะพี่น้อง อืม คำสุดท้ายจ้ะพี่น้อง กุ้งกับพิลึกโต โตใหญ่ใหญ่พี่น้อง เห็นบ่คะ อืม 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 หางมันพี่น้อง คักเนาะพี่น้องอ๋อ ออกฮ้อนวูดๆบัดนี้พี่น้องเอ้ย นึกว่าสิบ่เผ็ดใส่ตั้งหลายจ้ะ นึกว่าสิบ่เผ็ด เผ็ดเด้อพี่น้องแซ่บจ้ะ เดี๋ยวไปเมืองไทยสิไปซื้อมาไว้ไปซื้อมาอยู่จ้ะพี่น้องแบบสำเร็จรูปเนาะจ้ะเนาะ เฮาบ่ต้องมาตำให้มันเมื่อยจ้ะพี่น้อง เพื่อสิมาตำเพื่อสิมาโขกเนาะอันนี้เพิ่นเฮ็ดมาให้ง่ายๆจ้ะ ง่ายๆเนาะจ้ะเนาะ <coughs> โอเคแล้วจ้ะพี่น้อง ไปแล้วจ้าขอให้ทุกคนมีความสุข ในวันในมีความสุขทุกมื้อเนาะค่ะเนาะบ่แม่นวันมีความสุขทุกมื้อทุกมื้อเลยค่ะเนาะ พักผ่อนเนาะค่ะเนาะ นอนหลับ พักผ่อนกินอิ่มกินอิ่มนอนหลับ เนาะค่ะเนาะร่างกายมันก็สิได้แข็งแรงเนาะจ้ะเนาะ บอกแต่หมู่ดอกพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่เฮ็ดคนอยู่มานี่ก็ขอร้องค่ะ นอน มื้อละสี่ชั่วโมง ชีวิตติดยูเนาะจ้ะเนาะบ่แม่นชีวิตติดคุณเลย นั่นแหละพี่น้อง เว้าม่วนๆเนาะจ้ะเนาะ โอเคแล้วจ้ะพี่น้องไปแล้วค่ะเจอกันบ๊ายบาย นอนหลับฝันดีค่ะ